เมื่อไหร่จะรู้แจ้งสัจธรรม
ก็คงจะไม่มีใครกล่าวว่าแล้วเมื่อไหร่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรมใช่ไหมคะ เพราะว่ายากแสนยาก แม้สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ค่ะ เห็นเนี่ย เห็นใคร ลืมอีกแล้วว่าเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ กี่ครั้งที่ได้ฟังนะคะ แล้วก็ขณะนี้ก็กำลังเห็น แต่คำที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยยังไม่เข้าถึงด้วยสติสัมปชัญญะด้วยความเห็นถูกจริงๆว่าขณะนี้ธรรมดาอย่างนี้คือเห็นอย่างนี้ ความจริงก็คือว่าเห็นสิ่งที่เพียงปรากฏให้เห็นได้ เพราะฉะนั้นคงจะไม่มีคำถามนะคะว่าอีกเท่าไหร่ นานเท่าไหร่ หรือว่าเมื่อไหร่จะสามารถรู้แจ้งอริยสัจธรรมได้ เพราะเมื่อไหร่คือเดี๋ยวนี้ค่ะ มีความเข้าใจถูกต้องว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ จึงเป็นอนัตตา ไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดจะมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดในสิ่งที่กำลังปรากฏไม่ได้เลยค่ะ เพราะเหตุว่าเป็นแต่เพียงธรรมะชนิดหนึ่งนะคะ มีจริงเพียงสามารถกระทบตา ปรากฏเมื่อจิตเห็นเกิดขึ้น ความจริงแท้ของสิ่งที่กำลังปรากฏให้เห็นได้ในขณะนี้จะเป็นอื่นไปไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นการฟังธรรมะนะคะ เพื่อรู้ความจริงว่าสิ่งที่มีจริงๆเนี่ยค่ะ เป็นอนัตตา ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของเราไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เคยหลงเข้าใจผิดนานแสนนานในสังสารวัฏ เพราะฉะนั้นกว่าจะรู้ความจริงได้นะคะ ก็ต่อเมื่อได้ฟังพระธรรม จากผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นแต่ละคำเนี่ยค่ะประมาทไม่ได้เลย และก็คงไม่ลืมนะคะ การบูชาสูงสุดไม่ใช่บูชาด้วยเครื่องบูชาทั้งหลาย ดอกไม้ธูปเทียนเพชรนิลจินดา แต่ต้องบูชาด้วยความเข้าใจธรรมะ จากพระธรรมที่ฟังโดยไตร่ตรอง โดยไม่ประมาท ในความห่างไกลกันของปัญญาของผู้ที่เพียงเริ่มฟัง กับพระปัญญาของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ทุกคำแม้แต่เพียงสิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏให้เห็นได้ อีกนานไหมคะ กว่าจะไม่เห็นคุณวิชัย แต่ว่าความจริงนะคะ เห็นคุณวิชัยไม่ได้ แต่รู้ว่าเป็นคุณวิชัยได้ นี่คือความละเอียดยิ่งขึ้นค่ะ ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ เห็นสิ่งที่ปรากฏทางตา ถูกหรือผิด ถูกต้อง แล้วก็รู้ว่าเป็นคุณวิชัย ถูกหรือผิด ก็ถูกต้อง เพราะเหตุว่า หลังจากที่เห็นดับแล้วเนี่ยค่ะก็มีธรรมะซึ่งจิตเป็นปัจจัยให้เกิดทันทีที่จิตดับไป เช่นจิตเห็นต้องดับแน่เร็วมากด้วยนะคะสุดที่จะประมาณได้กว่าจะเป็นแต่ละนิมิตตรูปร่างสันฐานที่จะปรากฏให้รู้ว่าเป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดเท่าไหร่แล้วคะเกิดดับนับไม่ถ้วนไม่ต้องไปคำนึงถึงขณะจิตไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรเลยนะคะเพียงฟังธรรมะเพื่อเข้าใจ เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ค่ะว่าอยู่มาในโลกในสังสารวัฏแสนนานแต่โอกาสที่จะได้ฟังและเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏคือในขณะนี้เมื่อไตร่ตรองนะคะแล้วก็ไม่รู้ว่าจะได้ฟังอีกมากน้อยเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตลอดชีวิตที่ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏและก็ดับไปปัญญายังไม่เข้าถึงความไม่เที่ยงซึ่งเป็นทุกข์เพราะว่าเพียงปรากฏแล้วดับแล้วไม่เหลือ ก่อนเสียงไม่มีเสียงเสียงเกิดปรากฏแล้วดับไป แล้วเสียงนั้นไม่ได้กลับมาอีกเลยและไม่ใช่แต่เฉพาะเสียงนะคะทุกอย่างเหมือนกันหมดแต่ว่าเกิดดับสืบต่อเร็วจนกระทั่งยากที่จะรู้ได้เพราะฉะนั้นการเป็นผู้ตรงต่อพระธรรมเนี่ยก็จะรู้ได้ว่าเหตุใดพระผู้มีพระภาคจึงทรงแสดงพระธรรมถึง45พรรษาหมายความว่าตั้งแต่ตรัสรู้นะคะจนกระทั่งใกล้ที่จะปรินิพพานแม้แต่คำสุดท้ายพระปัจฉิมวาจาเนี่ยก็ยังทรงเตือนสิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นมีความดับไปเป็นธรรมดาฟังแล้วเดี๋ยวนี้เป็นยังไงเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องไปถึงว่าแล้วเมื่อไหร่จะรู้แจ้งนะคะแล้วก็จงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม แม้ในขั้นการฟัง ต้องไม่ประมาทเลยค่ะนี่คือกว่าคำที่ได้ยินได้ฟังเนี่ยนะคะจะสะสมอยู่ในจิต จนกระทั่งมีกำลังเพราะเหตุว่าถ้าจะพิจารณาจิตของแต่ละคนนะคะไม่ว่าใครค่ะมีความไม่รู้ประมาณไม่ได้ ไม่ว่าจะเห็นเมื่อไหร่ได้ยินเมื่อไหร่ได้กลิ่นเมื่อไหร่นะคะไม่รู้ทั้งนั้นใช่ไหมและไม่รู้นั่นน่ะเป็นสิ่งที่มีจริงนะคะสะสมสืบต่อไปอีกเพราะฉะนั้นความไม่รู้มากมายมหาศาล เป็นปัจจัยให้กิเลสทั้งหลายเกิดขึ้นมากมายมหาศาลถ้าจะอุปมานะคะมืดสนิทคือแม้สิ่งที่กำลังปรากฏในขณะนี้ก็ไม่ได้รู้ความจริงด้วยความเข้าใจถูกว่าเป็นแต่เพียงสิ่งที่มีจริงเท่านั้นเลยค่ะไม่ใช่เราไม่ใช่สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็ไม่ใช่ของใครด้วยแล้วก็ความไม่เข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏเนี่ยมากมายไหมคะแต่ละวัน เห็นมากเหลือเกินได้ยินก็มากได้กลิ่นก็มากลิ้มรสก็มากคิดนึกเรื่องราวตามสิ่งที่ปรากฏโดยไม่รู้ความจริงเลยเพราะฉะนั้นเมื่อจิตนั้นนะคะดำด้วยความไม่รู้เพราะมืดสนิทแล้วก็สกปรกไหมคะ ไม่สะอาดเลยนะคะเป็นโรคเอกมากมายยากที่จะรักษาได้แล้วจะกล่าวว่าเมื่อไหร่จะรู้แจ้งอริยสัจธรรม จิตขณะนั้นเป็นอย่างนั้นไม่สามารถจะรู้ได้เลยแล้วอะไร จะค่อยๆชำระล้างความสกปรก ความไม่สะอาดและความมืด ให้ค่อยๆจางลงไป ทีละเล็กทีละน้อย อย่างเดียวนะคะ คือปัญญา ถ้าไม่มีความเห็นถูก ความไม่รู้หมดไปไม่ได้ ความไม่รู้กับความรู้เนี่ยต่างกันนะคะ ความเห็นถูกคือความรู้ ความไม่รู้จะเห็นถูกไม่ได้ เพราะฉะนั้นจึงได้ทรงแสดงพระธรรม 45 พรรษานี่ค่ะ เพื่อเกื้อกูลให้ได้รู้จักจิตของแต่ละคนในขณะนี้นะคะ เพื่อที่จะได้รู้ว่าอะไรล่ะ ที่จะค่อยๆล้างจิตที่ไม่สะอาดเป็นโรคต่างๆนี่นะคะ และมืดสนิทให้ค่อยๆละน้อยลงไป ก็ได้การเข้าใจพระธรรม ซึ่งมีจริงๆในขณะนี้นะคะ